ยังเล็ก
พาชมสวนดอกไม้สักหน่อยค่ะ ตื่นขึ้นมากับบ่มีอย่างไรจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่แหละ อาหารตาจ้ะ ได้ดูดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีๆ ได้ออกกำลังกายเล็กน้อย ก็สดชื่นแล้วจ้าพี่น้องจ้า ดอกไม้สวยๆจ้ะพี่น้อง สีแดง มีสีเหลืองสีแดงจ้ะพี่น้อง ไม้ มาที่หน้าบ้าน ดอกไม้สวยๆ ยานางก็ปลูกกินเองนะคะพี่น้อง ยานางก็ปลูกกินเองค่ะ เวลาแกงหน่อไม้ก็มาเด็ดเอาที่หน้าบ้านเลยค่ะพี่น้อง พุ่มยานางจ้ะพี่น้อง พุ่มยานาง เดินรอบชมสวนดอกไม้หน้าบ้านจ้ะพี่น้อง ชมดอกไม้สวยๆบรรยากาศดีๆจ้ะพี่น้องจ๋า เซียนกำลังงามเลยจ้ะพี่น้อง ไปโปรยเซียน ดูมะนาว บักนาวจะนุ่งเลยจ้ะดกดกพี่น้อง มะนาวลูกดก <laughs> มะนาวลูกดกจ้า ดอกไม้จ้ะดอกไม้สำหรับไว้บูชาวันพระ สวยมากจ้ะพี่น้อง รอบๆบริเวณบ้านนะจ๊ะเนี่ย รอบๆบริเวณบ้านจ้า